สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่ BeelamsingTV ครับ ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> อย่าลืมดูอีกนะจ๊ะ วันนี้นะครับเรามาจับประเด็นครับ ขอแค่ สาม ข้อเท่านั้นกับนักฟุตบอลคนใหม่ของลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับครับ นั่นก็คืออาตูนะครับ บ้านเรามีลุงแล้วที่นั่นก็มีอามาดูกันเลยจ้านำเสนอโดย New Suzuki Swift จี แอล Plus Limitless Edition สไตล์ท้าทายทุกขีดจำกัด ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดับเบิลยู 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 ดอท บีแหลมสิงห์ทีวี ดอท คอม ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก ก่อนที่จะไปพูดถึง สาม ข้อที่หลายคนอยากทราบเกี่ยวกับอาตูนะครับ เล่าเรื่องของอาตูเมโลนิดหนึ่งนะครับ ชื่อและนามสกุลของเขาเนี่ยดูเหมือนว่าทุกคนจะเข้าถึงง่ายนะครับ อาตูเนี่ยก็อาตูเมโลก่อนหน้านี้มีนักฟุตบอลคนหนึ่งครับ ก็คือฟิลิเป้เมโลไม่ได้เป็นอะไรกันนะครับ นั่นเป็นเจ้าของรางวัลถังขยะทองคำของเกาโชเซเรียอาอิตาลีนะครับสำหรับฟิลิเป้เมโล ส่วนอาตูเมโลเนี่ยโผล่มาให้กับโลกใบนี้ได้เห็นก็คือปี สองพันสิบแปด นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมบรรยายฟุตบอลอยู่ที่ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก เหมือนกันในตอนนี้นะฮะ แต่ตอนนั้นเป็นฟุตบอล ไอ ซี ซี ปรากฏว่าอาตูกับมัลคอมเนี่ยเข้ามารายงานตัวที่บาร์เซโลนาในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันครับ อาตูเนี่ยถูกจับจองไว้แล้วมาโดยที่ปกติ แต่มัลคอมเนี่ยกลายเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ครับ เพราะว่าตัวของมัลคอมเองเนี่ยมาโทรไปบอกแม่ตัวเองบอกแม่รอหนูที่โรม่านะครับ เพราะว่าติดต่อกับโรม่าไปแล้ว ปรากฏว่าไอเด็กคนนี้รักแม่มากครับ ก็เลยแม่ก็รอครับ มันไปโผล่ทีที่คาตาลันนะครับ สุดท้ายแล้วก็เลยเป็นการ hijack กันที่สนามบินนะครับ ส่วนอาตูเองเนี่ยตอนที่ย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาต้องต้องยอมรับเลยครับว่าหลุมที่ชาบีเอร์นันเดสเนี่ยทิ้งเอาไว้เนี่ยมันใหญ่เกินไป เขาต้องมาเล่นแทนชาบีเอร์นันเดส คือถ้าพูดกันง่ายๆครับ เรารู้จักสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยนะครับ หรือว่าเบอร์มิวดา triangle ในฟุตบอลที่ถูกยกย่องโดยคาร์โล อันเชลอตตินะครับว่าเป็นคาเซมิโร่นะครับโทนี่โครสแล้วก็ลูก้าโมดริชเนี่ยในก่อนหน้านั้นมันคือเซร์คิโอบุสเกตนะครับอันเดสอิเนสตาแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือชาบีเอร์นันเดส อาตูเข้ามาปิดตรงนี้เนี่ยไม่อยู่ด้วยเหตุผลสำคัญ นั่นก็คือเขาเนี่ยนะครับสนิทกับเนย์มาร์มากเกินไป ถูกมองว่าสนิทกับเนย์มาร์มากเกินไปแล้วรักในการปาร์ตี้ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือถูกเผยแพร่ออกมาว่าเขาไม่สามารถลงสนามในศึกฟุตบอลแมตช์ที่ว่าเอลกลาซิโกครับที่บาร์เซโลนาต้องดวลกับเรอัลมาดริดเนื่องจากบอกกันอย่างนั้นนะครับเป็นโรคทางเพศสัมพันธ์เขาบอกว่าแกน่าจะเป็นหนองนอกครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยข่าวนี้ก็หายไปเป็นพวกเขาเรียกว่า สำราญนะครับรักการท่องเที่ยวแต่สุดท้ายแล้วอาตูนั้นสลับดีลครับกับ มิเรมปานิชนะครับย้ายไปอยู่กับยูเวนตุสแล้วกลายมาเป็นนักฟุตบอลของลิเวอร์พูลในปัจจุบันนะครับ ในปัจจุบันของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับดึงตัวเข้ามาในครั้งนี้เนี่ย ก็คือ สี่ ล้านยูโรนะครับ สี่จุดห้า ล้านยูโรแล้วก็จะมีการซื้ออย่างเป็นทางการถ้าคุณชอบก็เอาไปเลย สามสิบเจ็ด ล้านในอนาคตนะครับก็ดูแล้วจะเป็นอย่างไรนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่อาตูนั้นเป็นคนที่ใช่หรือเปล่านี่คือข้อที่หนึ่งครับเยือนคล็อปเคยบอกว่าถ้าซื้อมาแล้วจะต้องเป็นคนที่ใช่ในตำแหน่งนี้ที่อาตูเล่นนะครับอาตูถนัดเลยกับตำแหน่งการเล่นในระบบ สี่ สาม สาม และเมื่อกองกลางยูเวนตุสเยอะแล้วเนี่ยนะครับอาตูสามารถเข้ามาเล่นได้ เล่นในตำแหน่งไหนครับไม่ใช่ตำแหน่งของฟาบินโญแต่เล่นในตำแหน่งตัวแนบเช่นเดียวกันก็คือมิดฟิลด์ที่เล่นทางด้านซ้ายและขวาเป็น box to box แต่เป็น box to box ในลักษณะเดียวกับเทียโก้อัลคันตาร่านะครับ คือเป็นนักบอลที่จะต้องยืนแนบกับตัวหลักหนึ่งคนเท่านั้นจะให้แกไปยืนตรงกลางเลยเนี่ยเอออัวทำไม่เป็นนี่คือกองกลางในยุคใหม่นะครับแล้วก็เป็นคนที่ถนัดในการครองบอลเหนียวครับแล้วก็จ่ายบอลสั้นเป็นสิ่งที่แฟนลิเวอร์พูลพอบอกจ่ายบอลสั้นแล้วเอาเฮ้ยมันจ่ายบอลยาวแล้วยิงดีไหมสถิติปีที่แล้วของอาตูชัดเจนเลยนะครับว่าไม่ชอบทำประตูครับแต่เป็นคนที่คอยออกบอลในระยะสั้นของพวกเขาเอง และทีนี้ทำไมข้อที่สองครับหวยถึงไปออกที่อาตูแน่นอนครับว่าการซื้อตัวจริงๆของลิเวอร์พูลในปีนี้เนี่ยลองหักลบกบหนี้กันดีๆนะครับเงินในการซื้อตัวนักบอลจะไม่รวมในเรื่องของ add-on นะครับซื้อตัวแล้วลิเวอร์พูลใช้เงินไปเพียงแค่สิบสี่ล้านปอนด์เท่านั้นเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยครับว่าในกรณีนี้ของอาตูถ้าเรามองย้อนไปเนี่ยมันคล้ายๆกับเมื่อฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลป้องกันแชมป์ในปีนั้นลิเวอร์พูลเสียกองหลังไปกว่าจะซื้อได้สุดท้ายหมุนนะครับแล้วก็ไปซื้อตัวเบนเดวิสสุดท้ายไม่ได้ใช้เลยอีกคนหนึ่งนะฮะก็โอซานคาบักนั่นก็ยืมตัวมาสุดท้ายลิเวอร์พูลคาบ้านหลายนัดเหลือเกินนะครับสุดท้ายครั้งนี้เราเห็นชัดแล้วว่าการบริหารจัดการของลิเวอร์พูลนั้นถูกวางไว้อย่างไรก็ต้องไปอย่างนั้นเห็นใจเยอร์เกนคล็อปเหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของข้อที่สามครับข้อสุดท้าย panic buy หรือเปล่าเพราะถูกกดดันไหมจำเป็นไหมถ้าเฮนเดอร์สันไม่เจ็บ แล้วจะได้ย้ายหรือเปล่าข้อนี้น่าสนใจมากครับประเด็นนี้เพราะเฮนเดอร์สันเจ็บในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะนิวคาสเซิลสองประตูต่อหนึ่งในกรณีถ้าเฮนเดอร์สันไม่เจ็บ วันนั้นแฟนลิเวอร์พูลแอบหวั่นใจเหมือนกันว่าเราได้เห็นเคอร์ติสโจนเนี่ยวิ่งวอร์มแล้วนะครับเมื่อเคอร์ติสโจนวอร์มแล้วนั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลกำลังจะได้ขุมกำลังที่กลับมาแล้ววิธีการก็คือแปดตัวที่มีโดยการเอาตัวที่เก้าเข้ามาก็คือคาวาโยบางท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมลิเวอร์พูลไม่สตาร์ทคาวาโยเลยนะครับเพราะคาวาโยเนี่ยมาจากตัวรุกไม่ใช่มิดฟิลด์นะครับการที่เฮนเดอร์สันเจ็บอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรอกครับแต่มันส่งผลในการเข้าตลาดครั้งนี้เป็นครั้งสำคัญเลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่เสริมเข้ามา ผมว่าไม่พอส่วนอาตูจะเล่นดีหรือเปล่าก็ต้องรอดูไม่เกินแปดปีรู้กันอาตูจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานสวัสดีจ้านำเสนอโดย New Suzuki Swift จี แอล Plus Limitless Edition สไตล์ท้าทายทุกขีดจำกัดขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดับเบิลยู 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 ดอท beelamsingTV ดอท คอม ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก